ขนาดผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังทนบ่ไหวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ทนบ่ไหวเรื่องอีหยังพี่น้องขาก็ทนไม่ไหวเรื่องความฮอตความปังของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ มิตรรักแฟนหมอลำทั้งหลาย เมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวไอคนเดิมแล้วก็เช่นเดิม ความฮอตความปังของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุอีกแล้วค่ะพี่น้องขาเป็นเหตุให้ระดับผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์เนี่ยทนบ่ไหว ได้ออกมาโพสต์แชร์คิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งที่จะเกิดขึ้น เรียกได้ว่าเป็นคิวทองอีหลี ปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคิวทองนะคะ เป็นปีทองของน้องอุ๋งอิ๋งอีหลี สิตั้งฉายาให้น้องใหม่แล้วล่ะบ่แม่นน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแล้วเด้อ ไม่ใช่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว คือน้องอุ๋งอิ๋งคิวทองค่ะพี่น้องค่ะ สาวไอตั้งฉายาให้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งคิวทองละกันเด้อ ละค่ะพี่น้องค่ะบอสโจ ยมนินทร์เนี่ยก็ได้โพสต์ลงนะคะ Facebook ส่วนตัวนะ หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศาเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถึงคิวงานพ่อลูกค่ะ สาวไอก็ขออนุญาตนะคะบอสโจอ่านคิวงานสู่พ่อสู่แม่ฟังเด้อ ปฏิทินงานพ่อลูกนะคะ นี้ตั้งใจรับแค่นี้เพราะจะได้พักและซ้อมวง งานที่รับนะคะช่วงนี้ก็คือจริงๆแล้วนะคะ จริงๆมีผู้ติดต่องานเนี่ยเข้ามาหาบอสโจค่อนข้างเยอะ ด้วยหยังล่ะ ด้วยกระแสของน้องอุ๋งอิ๋ง ด้วยความปังความฮอตเพิ่นนี่ล่ะเป็นพรีเซนเตอร์หลายแบรนด์นะคะ มีคนติดต่อเข้ามาอยากจะได้น้องอุ๋งอิ๋งไปออกรายการไปเป็นพรีเซนเตอร์ แต่บอสโจก็เลือกรับตามที่เพิ่นรับไหว รับที่รับได้ เพราะว่าต้องซ้อมวงนะคะ เพราะว่ามีอนาคตเนี่ยสิเปิดวงแล้วบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยหนึ่งนำนะคะ เร็วๆนี้ล่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สิ้นเดือนนี้ สาวน้อยหนึ่งก็เดือนหน้าวันที่ 21 นะคะ การจัดสรรของบอสโจที่จะสามารถจัดสรรคิวให้กับผู้ที่สนใจนะคะ อยากจะได้น้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็อยากจะได้น้องไปร่วมถ่ายคิวงานถ่ายออกรายการทีวีสื่อข่าวต่างๆ เนี่ยได้ส่ำนี้ละอ่ะพี่น้องคะบ่เว้าหลายความละสิขออนุญาตอัปเดตนะคะว่าคิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งมีที่ไหนกันบ้าง วันที่ 13 นะคะ มื้อนี้ละมื้อที่สาวไอกำลังเว้าอยู่นี่นะ สิงหาคมนี้บ้านแพงนัดรวมหมอลำอยู่บ้านแพงนะคะ บ้านบอสโจนั่นเองนะคะก็คือนัดรวมหมอลำกันนี่แหละมาคุยเรื่องงาน มาคุยว่าจะมีคิวงานที่ไหนซ้อมงานทำอะไรกันที่ไหนบ้างนะคะก็นัดน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาคุยงาน วันที่ 14 รายการทีวีคุยแซบโชว์เนี่ยขอเลื่อนไว้ก่อน วันที่ 15 รายการหมอลำไอดอลเนี่ยก็เข้ากทมว่าสันสิเข้ากรุงเทพซึ่งเพิ่นยังค้างคากับ หมอลำไอดอลอยู่นะคะ ก็คือพ่อกับลูกเพิ่นเนี่ยก็ไปเป็นกรรมการตัดสินหมอลำไอดอล วันที่ 16 ไลฟ์สดกาแฟโฉม บ่าย 3 กรุงเทพนะคะ วันที่ 17 ไลฟ์สดกังนัมคลินิก กทม. บ่ธรรมดาละค่ะ คลินิกกังนัมเนี่ยก็มีชื่อเสียงในเรื่องของเลเซอร์กำจัดขนนะคะ เลเซอร์กำจัดขน ทำหน้า โบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ต่างๆ เนี่ย ก็ถือว่ามีชื่อเสียง แล้วก็ตอนนี้เพิ่นเปิดหลายสาขาแท้เด้ แทบจะทั่วประเทศไทยเลย มีสาขาของกังนัมคลินิกค่อนข้างเยอะ แล้วเลือกน้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย บ่ธรรมดาแน่นอนค่ะพี่น้องคะ ใครที่รักสวยรักงามนะคะ แล้วก็เป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งก็สามารถไปใช้บริการกังนัมคลินิกได้ด้วยนะคะ ไปให้กำลังใจน้องหลายๆ เด้อ วันที่ 19 ทำคลิปที่บ้านอุ๋งอิ๋งสีเบเยอร์ จะเป็นการรีวิวค่ะพี่น้องค่ะ รีวิวสีเบเยอร์ สีเบเยอร์เนี่ยเพิ่นก็เนาะมีมานานแล้ว มีมาหลายปีแล้ว ใครๆ ก็ใช้สีเบเยอร์ และน้องอุ๋งอิ๋งเองก็เลือกสีเบเยอร์เนี่ยเฮ็ดบ้านเพิ่นนะคะ บ้านที่กำลังสร้างอยู่ที่ยังไม่เสร็จเนาะ ก็เห็นรูปแบบรูปทรงแล้วล่ะว่า สวย สวยนะคะ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ น้องได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันไปเรื่อยๆ น่ะ มันต่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ตั้งงบไว้เท่านี้ก็บานขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็บ่ทันได้แล้ว แต่ก็ชอบงาน ชอบบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงนะคะ เป็นความสามารถของน้อง น้องตั้งใจจะสร้างบ้านหลังนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวเองได้เอาไว้อยู่อาศัยนะคะ พักผ่อนเนาะ แล้วก็วันที่ 20 รายการตี 10 พู้นเด้พี่น้อง รายการดังเลยนะคะ วันที่ 20 น้องอุ๋งอิ๋งไปรายการตี 10 รายการตี 10 เนี่ย จะเห็นว่าเวลาเพิ่นเชิญไปนะคะ เชิญดาราศิลปินนักร้อง แวดวงต่างๆ ที่เชิญไปร่วมรายการนะคะ มีแต่ผู้มีชื่อเสียง มีแต่คนโด่งดัง มีแต่ดาราดังๆ เด้ ที่เพิ่นเชิญไปในรายการเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งได้รับเชิญไปรายการตี 10 ไม่ธรรมดาค่ะ ออนแอร์มื้อใดนะคะ จับเข้าหน้าทีวีเลยเด้อ ตั้งหน้าตั้งตา รอชมน้องอุ๋งอิ๋งผ่านหน้าจอทีวีแน่นอนค่ะพี่น้อง ต่อไปค่ะ อัปเดต วันที่ 22 นะคะ กลางวันกราบหลวงปู่ศิลา กลางคืนคอนเสิร์ตสาวน้อยที่ร้านจงเจริญ กาฬสินธุ์ว่าซั่น ร้านออลิง ไปกราบหลวงปู่ศิลา สา ธุค่ะพี่น้องค่ะ อนุโมสาธุกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะวันนั้น แล้วก็สาวไอก็ขออนุโมทนาบุญ ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ประสบความสำเร็จที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ แล้วก็โด่งดังมีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไป มีคนรักพ่อพ่อแม่แม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สาวไอคนนึงก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องสู่พ่อสู่แม่ฟังแล้วก็ FC แฟนคลับค่ะ ต่อไปพี่น้องค่ะ วันที่ 24 เนี่ยบอสโจเพิ่นจะไปเป็นวิทยากรเรียนโซเชียลที่มหาลัยขอนแก่น จะบอกว่าอันนี้ก็เคยอัปเดตแล้วเนาะพี่น้องค่ะว่าสาวไอเองเนี่ยก็เคยได้นะคะรับการเรียนจากบอสโจ แล้วก็ความรู้สึกในวันนั้นเนาะก็คือชื่นชอบ ชอบบอสโจสอนบอสโจให้ความรู้เทคนิคนะคะการทำโซเชียลให้สร้างรายได้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีงานประจำแหละ มีงานประจำแต่ว่าก็ยังมีเวลาเหลือว่าง อยากจะสร้างรายได้จากโซเชียลหรือในอนาคตเนี่ยรายได้จากโซเชียลอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ หรือหลายๆ คนเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะโปรโมทธุรกิจตัวเอง ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็สร้างยอดขายให้กับธุรกิจของตัวเองก็สามารถไปเรียนกับบอสโจได้เด้อเพิ่นว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า100กว่าคนแล้วเด้ มี100กว่าคนแล้วเดี๋ยวคิวจะเต็มก่อนว่าซั่นเพิ่นก็อาจจะมีจำนวนจำกัดที่จะรับคนในแต่ละครั้งมาเรียน เพราะว่าการเรียนการสอนของเพิ่นน่ะเพิ่นก็สอนแบบตัวต่อตัวเนาะสอนแบบใกล้ชิดมันก็เลยแบบรับหลายๆทีเดียวบ่ได้เพราะว่ามันจะบ่ทั่วถึง อยากให้ทุกคนน่ะได้ความรู้ของวันที่ไปเรียนได้แบบมาเรียนทั้งที่น่ะคือได้ความรู้แล้วก็สามารถไปพัฒนาไปต่อยอดได้มื้อเดียวแต่เจ้าเป็นเบิดทุกอย่าง แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้มาถ่ายคลิปนะคะทำคลิปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำคลิปกับบอสโจ หรือว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ อันนี้บอสโจเพิ่นเปิดโอกาสให้ทุกคนเด้อผู้ใดนะคะสนใจก็รีบสมัครเลยตอนนี้ค่ะพี่น้องคะอ่ะเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะ คือจะบอกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีดังๆเนาะแบรนด์ดังๆต่างๆ อย่างสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็เลือกน้องเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ คลินิกความงามอย่างกังนัมก็เลือกน้องเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะคะก็มีหลายแบรนด์ที่ติดต่อน้องเข้ามาแหละ อาจจะอย่างที่ว่านะคะคิวงานน้องมันแน่นมันยังไม่ลงตัวมันยังไม่ได้ รายการทีวีก็เช่นกันนะคะ มันยังบ่ลงตัวมันยังบ่ได้ ถ้าสมมุติว่าสิรับอีหลีนี่ก็มื้อหนึ่งนะ4คิว5คิวพู้นละแต่ว่าบอสโจเพิ่นก็ว่ารับได้ประมาณเท่านี้ละนะคะ พี่น้องคะ อนาคตเราอาจจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังหลายๆแบรนด์ก็เป็นได้ค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ เอาละค่ะ มื้อนี้สาวไอก็ขออัปเดตคิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร บ่แม่นบ่แม่น น้องอุ๋งอิ๋งคิวทองไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าไว้พบพ้อกับสาวไอใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ